สวัสดีนะครับ สวัสดีเสาร์วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ เมื่อนี้ก็มายัง เล่นตลาดครับ ตลาดวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทรครับ มีทุกวันศุกร์ครับ ใส่เกาะครับปลาแม่น้ำโขง โอ้ร้านปลาหมึก ที่ยังเต็มอยู่ว่าขายบ่ดีบ่
ราคาพยาธิหลายค่ะพยาธิบ่ได้ยำแม่บ่ได้หาดอกดีดีแม่ ราคาพยาธิออกดีดีค่ะบ่ได้ยำจ้า
ขาแล่นเลยบ่
ไปบอก
บ่
ขายดีดี ขาพยาธิต้องจ้า หนังหนังค่ะหนังรถอะไรรถอะไรรถหนา
โอ้นี่เนื้อสดๆงามๆครับ ตลาดวันศุกร์
สีงามๆเลย
ขอบคุณหลายๆครับผมที่เราได้มา
สีงามๆร้านพ่อใหญ่ยังนอนนี่
แต่ดึงอ่ะ ก็จะตื่นไปจอก ตื่นการน้อยพี่น้องนะครับ
ครับเนื้อสดๆงามๆครับ
อ่า ตื่นเขาข้าวลูกเสือมุนพี่น้องแต่จะตื่นไปลูกหลานเขาข้าวลูกเสือมาเอาพี่น้องมสองมสามก็ได้นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายครับ ราคาคุยกันพี่หลังพี่น้องพี่น้องสองนาฬิกาสองโมงเลยพี่น้องคุยง่ายง่ายพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับคุยง่ายๆบอกกันง่ายพี่น้องนะครับอ่ะเป็นตะลุงกับทหารในขายเนาะ
ย่างเล่นตลาดวันศุกร์ครับเมื่อนี้ครับ
งานสองนาฬิกาสองชั่วโมงพี่น้องประจำอยู่นี่พี่น้องทุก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 พี่น้องนะครับว่า
โอ้ร้านเนื้อไม่ได้งามๆเลยครับผม
สินค้าตัวใดมันไม่เห็นถามเดี๋ยวจะกลับว่าบางอันที่เล็กน้อยถามเอานิดนึง
โอ้เนื้องามครับ
ครับผมกับเจ้าทานเป็นสายนาฬิกาก็พี่น้อง
โอ้ปลาโขง ปลาเอือบ ปลาสดๆครับ ถ้าไฟผ่านมาวันศุกร์ก็มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับ เออ นี่เบิดทั้งเนื้อทั้งปลา เห็นจักรจันทร์แบบๆมาหันอยู่ได้ ครับปลาโขงสดปลาโขงแห้งมีเบิด โอ้
ไอ้ส่งปลาจอมเหลือสามถุงสุดท้ายพี่น้องส่งปลาจอมแถมกล้วยเอาแมนบ่เหรอ
ปลาโขงตัวใหญ่ๆไหมค่ะ
อ่ะตัวนี้ไม่ได้กินส่งปลาจอมเสียใจนะครับนะนะครับของแซ่บนะครับตัวนี้ไม่ได้กินเสียใจพี่น้องนะครับเหลืออีกสามถุงสุดท้ายนะครับ
จักรจันทร์ก็มี หลายครับ จันทร์สดๆ โอ้ผมบอกคอยบันไดนะครับเพื่อจักรจันทร์ แม่นอยู่ขันละ เอาครับ วันศุกร์นะครับ มาซื้อแวะมาหายายเพิ่นได้จักจันสดสด โอ้หนังเข้มหนังเข้มมาจากบาทครับเนี่ย เอาให้แน่มันหนึ่ง หนังเข้มผสม เอาเอาครับ โอ้ได้นั่งกับพี่น้องนะครับ อ้าวสวัสดีครับสีต้นกาบ่
ครับผม
โอ้
ไปไปรอปากแจ้งนั่นกัน
ไปอยู่คนละอีกสองสามมือคนแหละ
บอก
เออเบิ่งเขาไปเมื่อใดได้ยังเลยเยอะนี่
สวัสดีค่ะหน่อยครับสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีจ้าหน่อย
สวัสดีครับมาเจอพี่เอเตอร์เพิ่นพี่ต้นกล้า
สบายดีครับผม
สบายดี
ไปไปรอตลาด
นะครับได้ยังแน่เลยเยอะนี่
ไรนี่เหรอ
บ่หลายแนว
อาจารย์ไปสั้นเหรียญหรือไง
บ่ เออเห็นจักรจันทร์อยู่หันไล่ครับยังว่าเพิ่นเอามาได้ไสยังวะ คือได้มาเร็วแท้ยังวะ
อาจารย์จันทบุรีนะ
บ่เออแม่นนั่นแหละอยู่จันทร์เพิ่นไปสั่นเอาได้หลาย
นี่อยู่นี่ก็หลาย
นี่หลายคักเนาะโอ้ หลายคักจักรจันทร์ก็ได้ นี่ครับสดๆเนื้อเงี้ยเลย นี่ ตั้งแต่มีหลายเนาะ
เบิ่งไงเราครับผม
สวัสดีครับผมครับ
ต้องยังไง
ของดีอีสานครับ
ของดีอีสานเบิ่งจะเล่ากินนี่ล่ะเนี่ยแดงๆเรามาครับ
แมนแมนแมน ของมากของมากตัวนะครับผมเดี๋ยวพอกันครับปากแซงครับอีกที่ครับผม โอ้ปีกพ่อใหญ่มีแต่งามๆเลยตัวนี้ ปลาสลดพี่น้องไข่มดแดงครับนี่ครับ โอ้ใส่กอกข้างในข้างออก
อืม
น้ำไม้ต้มไว้ย่าย
ค่ะ
โอ้
น้ำไม่ต้มค่ะ
น้ำไม้ต้ม เอาครับคลิปนี้ก็ ถ้าพี่น้องมายางตลาดเนาะครับตลาดเช้าวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทรนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผม แวะมาซื้อของมาเที่ยวมา เล่นได้ครับอาหารสดอาหารทะเล อาหารปลามีเบิร์ดครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผมลาไปก่อนครับ